เป็น นายฮ้อยขี่ควายและขี่ควายมันจะต้องคู่กับเครื่องดนตรีอะไรสีซอสีซอให้ควายฟังค่ะ
ก็เลยต้องมาเรียน
มาเรียนซออู้ค่ะวันนี้ เคยเรียนมาบ้างนิดหน่อยแต่แบบมันนานแล้วอ่ะ <laughs> มันแบบหลายสิบปีหรือ20เราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็คือมารื้อฟื้นเต็มๆแต่ว่าซอเป็นเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องใช้ความหนักเบาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ต้องใช้การกดอะไรอย่างเงี้ยจะมีท่าที่มันทั้งมีความแบบมันดูแบบอ่อนช้อยนุ่มละมุนแต่ความจริงมันจะต้องล็อกท่าล็อกอะไรที่ดูไม่เกร็ง อันนั้นเบลว่าเป็นส่วนที่ยากที่สุดคำดวงยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากๆเลยนะคะ มีพูดภาษาอีสานด้วยค่ะ ท้าทายมากสำหรับเรื่องนี้ได้ทำหลายอย่างมากๆค่ะ
ตั้งแต่เด็กมาก็ยังไม่เคยเล่นดนตรีไทยเลยครับ คือความรู้สึกแรกเนี่ยเราก็คิดว่าโอเคเรามีพื้นฐานทางด้านดนตรีใช่ไหมครับเราก็คิดว่าไม่ยากหรอก พอเล่นไปจนตอนนี้จบละ2 ชั่วโมง นิดๆท้อครับ ยากมาก แต่ว่า enjoy นะหมายถึงว่าคือโอเคมันคือการเล่นขิมครั้งแรกแล้วก็พอดนตรีอ่ะแล้วพอเราเริ่มเล่นเป็นเพลงได้อะเราจะรู้สึกกับการเล่นดนตรี ซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างเป็นทางลัดนิดนึงเพราะว่าเราต้องเอาไปใช้ในละครใช่ไหมครับเราก็เริ่มขึ้นฟอร์มเป็นเพลงเลย ก็ค่อนข้างเป็นแบบเครื่องดนตรีที่ไพเราะมากครับพอเล่นได้แล้วก็แบบเฮ้ยเพราะจังเลยอ่ะเราก็มีพรสวรรค์เหมือนกันนี่นะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าทำไมเจ้าคุณพี่ถึงมาตกลงปรงใจมาเล่นขิมได้ มันต้องมีเหตุแหละครับ ก็ฝากติดตามในละครครับ